ขอให้ซักฟอกตัวเอง สอบไล่ตัวเอง หรือสังคายนาตัวเอง ดูว่าการประพฤติกระทำของเราบริสุทธิ์ในความหมายอย่างนี้หรือไม่ คืออุทิศชีวิต เพื่อพระศาสนาด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้เป็นหลักอยู่ในโลก การที่ผมพูดว่าปฏิบัติเป็นตัวอย่างให้ดูคำว่าให้ดูนั้นไม่ใช่เจตนาจะให้ดู แต่เมื่อเราปฏิบัติอยู่แล้วมันมีคนเห็นเอง ไม่ใช่เราเจตนาจะไป แสดงอะไรให้เขาเลื่อมใส อย่างนั้นมันเป็นการทำผิดไปเสียอีก เจตนาใจเขาดูให้เขาเลื่อมใสแล้วก็แม้แต่ออกปากชมสักคำหนึ่งก็ยัง แย่แล้ว ไม่ต้อง เลยไปถึงจะเอาลาภสักการะ จากเขา นี่นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ ยังจะต้องทำความเข้าใจกันอยู่ ปฏิบัติอยู่คนเดียวในที่เงียบสงัดพอสมควร ไม่ต้องไปสอนถึงเมืองนอกเมืองนา ก็ยังเป็นการเผยแผ่พระศาสนาที่ดี แล้วก็ยังเป็นการอุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนาที่แท้จริงด้วย มันไม่หลอกลวงใครไม่ตบตาใคร ทีนี้ก็ดูกันตรงที่ว่ามันเป็น ประโยชน์แก่พระศาสนาในส่วนไหน ก็ตอบได้ง่ายๆว่า เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาในส่วนที่มันจริง คือมันมีผู้ปฏิบัติอยู่จริง มีตัวศาสนาจริงๆอยู่ที่เนื้อที่ตัวของผู้ปฏิบัติ อย่างนี้เราก็พูดได้ว่าพระศาสนาที่แท้จริงมันยังอยู่ การแห่ไปเผยแผ่ศาสนาที่นั่นที่นี่เมืองนอกเมืองนาอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้ ไม่มันไม่ได้เป็นไง ความจริงถึงกับว่าพระศาสนาตัวจริงมันมีอยู่ มันเป็นศาสนาปริยัติหรือศาสนาอะไรจะโดยมาก แล้วบางคนอาจจะค้านว่าเราก็ไป ปฏิบัติให้ดู ทุกแห่งที่ไปกระทั่งเมืองนอกเมืองนา อย่างนี้มันยังไกลอยู่ถ้าที่นี่มันยังทำไม่ได้ ก็จะไปทำที่เมืองนอกเมืองนาได้อย่างไร การไปเมืองนอกเมืองนาก็มันมีส่วนแห่งความอยากอวดอยาก ได้นั่นได้นี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ ไม่รับประกันได้ นั้นปฏิบัติในป่าก่อนเถอะ อุทิศชีวิต เพื่อความมีอยู่แห่งพระศาสนาที่แท้จริงในป่านี้ก็ได้ เพราะว่า มันก็คือในโลกนั่นเอง ตรงไหนก็ได้ ให้มันมีพระศาสนาที่แท้จริงอยู่ในโลกนี้ก็แล้วกัน ให้อุทิศชีวิต เพื่อปฏิบัติ ให้สำเร็จตามจุดหมายของพระศาสนา ในที่สะดวกแก่การปฏิบัตินั่นแหละ ดีที่สุด มองในแง่อุทิศชีวิตอุทิศถึงที่สุดมองในแง่การเผยแผ่ก็เผยแผ่อย่างดีอย่างแท้จริง และถึงที่สุด ขอให้ ถือหลักนี้เป็นส่วนใหญ่ ถ้าหากว่าใครสามารถเผยแผ่ในส่วนหลักวิชาในส่วนปริยัติด้วยมันก็ดีนั่นก็เป็นส่วนของบุคคลนั่นซึ่งเป็นบุคคลพิเศษ เราทำไม่ได้กันทุกคน น้อยคนจะทำได้ และที่เห็นเห็นกันอยู่มันก็หายากนะ สำหรับผู้ที่จะ ถึงที่สุดในทางปริยัติและปฏิบัติไปเผยแผ่ ให้ทั่วไปทั้งโลก มันจะมักมันจะมักจะดีแต่ด้านเดียวในแง่ของปริยัติเท่านั้น แล้วมันก็สู้ จริงในส่วนการปฏิบัติไม่ได้ นั้นรีบชำระสะสางเถอะ ให้การปฏิบัติ มันเป็นจริง มันถูกต้องและสมบูรณ์ แม้ไม่ต้องเสียชีวิต มันก็มีค่ายิ่งกว่าเสียชีวิต ไม่ต้องยึดมั่นอย่างโง่เขลาไปทำให้มันเสียชีวิตเปล่าๆโดยไม่มีค่าอะไรนัก เพียงแต่ว่าจะได้อวดสักหน่อยว่าแม้เราทำจนตาย ก็อวดคนโง่ๆแล้วก็ได้ คนฉลาดก็มองเห็นว่านี่มันตายอย่างไม่สมค่า ของชีวิต การที่เคร่งครัดหรือว่าเสียสละชีวิตอย่างโง่เขลา มันเอามาใช้ไม่ได้กับคำคำนี้ คือคำที่ว่าอุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนา ถ้าอุทิศชีวิตมันก็ต้องมีประโยชน์จริงๆถ้าคนไม่เห็นก็ให้เรียกว่าผีสางเทวดามันเห็นก็แล้วกัน นั้นเราจะต้องมองในแง่นี้แหละให้ลึกลงไปถึงว่าบางคนปฏิบัติอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าธรรมชาติไม่ได้สร้างเขามาเพื่ออย่างนั้น เขาก็อยู่อย่างสงบ ตามปกติมีศีลมีสมาธิตามธรรมชาติ ไม่ต้องการอะไรให้มันเป็นทุกข์ แล้วก็พาฟืน หุงข้าวทำข้าวปลาอาหารเลี้ยงเพื่อนบรรพชิตอยู่ อย่างนี้ผมก็ รู้สึกว่าเขาก็เสียสละอุทิศชีวิตเพื่อความมีอยู่แห่งพระศาสนา ในวัดของพวกทิเบตมีมาก ผมไปดูไปเห็นติดตาติดใจมาจนกระทั่ง เดี๋ยวนี้ก็ยังหลับตาเห็นในวัดนั้น เห็น พระลามะ บางองค์อย่างที่นั่นและทำอย่างนั้น ดูจะไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากพาฟืน ทำอาหารแล้วก็ง่วนอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อดูถึงไงความเสียสละของแกแล้ว มันมันลึกซึ้งมั่นคงสม่ำเสมอ ดีกว่าอาจารย์วิปัสสนาที่เที่ยวตะโกนเปล่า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 ที่นั่นที่นี่ซึ่งหาความจริงในส่วนลึกไม่ได้ เนี่ยพระลามะจีวรเปื้อนด้วยขี้เถ้าสบงเปื้อนด้วยขี้เถ้าสีแดงๆผมไปนั่งสนทนาไปไต่ถามไม่ได้ทำอะไรตลอดชีวิต จนแก่งอมแล้วก็ทำเพียงเท่านี้ มีหน้าที่ผ่าฟืน หุงหาข้าวปลาอาหาร แล้วดูหน้าตามันสบายใจ มันเป็นสุขมันไม่ต้องการอะไรมันไม่มีตัวกูของกู มันก็พูดอะไรไม่ได้เลยซ้ำไป ในทางปริยัติเนี่ยมันพูดไม่ได้สักคำหนึ่ง แต่ดูจิตใจแล้วนะมัน เป็นคนอุทิศชีวิตเพื่อความมีอยู่แห่งพระศาสนาเต็มเปี่ยมเหมือนกัน ข้อนี้ผมก็อยากจะขอร้องให้ทุกๆองค์เนี่ยหยิบขึ้นพิจารณาด้วย อย่ามองข้าม เพื่อนสาธมิกบางคนที่เขาทำอะไรไม่ได้มากกว่า กวาดใบไม้ หรือว่าทำความสะอาดวัดหรือทำอะไรก็ตามเพียงเท่านั้น แต่ถ้าเขาทำด้วยความเสียสละที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตใจที่ไม่มีตัวกูของกูนะ มันก็ถึงที่สุดเหมือนกัน ดีกว่าพวกครูบาอาจารย์โยกหูชูหางอย่างจะเทียบกันไม่ได้ เนี่ยพอเขาโอกาสพูดตรงๆนะไม่ใช่ว่ากระทบกระเทือนใครนะ พูดเพื่อทำความเข้าใจเท่านั้นแหละ เพื่อจะแสดงความหมายคำว่าอุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนา มันทำได้กี่อย่าง หรือกี่ระดับ คนมันไม่จริงพอขัดข้องหน่อยมันก็สึกไปอยู่กับเมียมันอีกแล้ว นี่มันมันอย่างนี้นี่ ถ้ามันจริงมันก็เป็นหลวงตาผ่าฟืนอยู่ในวัดจนตายก็ได้ เดี๋ยวนี้มันก็สึกไปอยู่กับเมียมันอีกแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาบวชอีกเดี๋ยวมันก็สึกไปอยู่กับเมียมันอีกแล้วนี่ มันอุทิศชีวิตเพื่ออะไรกันเพื่ออะไรกันก็ไม่รู้ หรือว่ามันไม่ได้อุทิศชีวิตเพื่ออะไรเลย